สวัสดีค่ะ พวกเราทั้ง 3 คนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ห้อง 5 โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ จังหวัดนครศรีธรรมราช จะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์และวิชา IS 3 เรื่องการสำรวจปูเปี้ยวในชุมชนบ้านหน้าทับ ตำบลท่าศาลา อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งคณะผู้จัดทำมีดังนี้ ดิฉันนางสาวปริชญา จิรพนาสมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภัสสร เศรษฐีธิติสกุลค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปวันรัตน์ สุทธิรักษ์ค่ะ
เนื่องจากบริเวณชุมชนบ้านหน้าทับล้อมรอบไปด้วยแม่น้ำ และพบว่าในชุมชนมีการประกอบอาชีพจับปูเปี้ยวเป็นอาชีพหนึ่ง อีกทั้งยังมีการนำปูเปี้ยวไปแปรรูปเป็นอาหาร เช่น ปูเปี้ยวนำไปดองเป็นปูเค็ม ทางคณะผู้จัดทำมีความสนใจสำรวจปูเปี้ยวในพื้นที่ชุมชนบ้านหน้าทับ ตำบลท่าศาลา อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อศึกษาถิ่นที่อยู่อาศัย ลักษณะ วงจรชีวิต อาหาร ศัตรูของปูเปี้ยว และสำรวจจำนวนปูเปี้ยวในพื้นที่ชุมชนบ้านหน้าทับ และศึกษาการแปรรูปของปูเปี้ยวค่ะ
วัตถุประสงค์นะคะ มี 3 ข้อดังนี้ 1. เพื่อศึกษาถิ่นที่อยู่อาศัย ลักษณะวงจรชีวิต อาหาร และศัตรูของปูเปี้ยว 2. เพื่อสำรวจจำนวนปูเปี้ยวในพื้นที่ชุมชนบ้านหน้าทับ ตำบลท่าศาลา อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช 3. เพื่อศึกษาการแปรรูปของปูเปี้ยวค่ะ
สถานที่ศึกษานะคะ ชุมชนบ้านหน้าทับ หมู่ 15 ตำบลท่าศาลา อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช ระยะเวลาในการศึกษาตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 ถึงวันที่ 22 กันยายน พุทธศักราช 2564 ค่ะ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ 1. ได้ทราบข้อมูลลักษณะถิ่นที่อยู่อาศัย วงจรชีวิต อาหาร และศัตรู 2. ได้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับการแปรรูปของปูเปี้ยว 3. ได้ทราบข้อมูลจำนวนปูเปี้ยวในพื้นที่ชุมชนบ้านหน้าทับ และ 4. เป็นแนวทางในการอนุรักษ์ปูเปี้ยวในชุมชนบ้านหน้าทับค่ะ
เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ 1. ปูเปี้ยวหรือปูแสม ชื่อท้องถิ่นบริเวณชุมชนบ้านหน้าทับเรียกว่าปูเปี้ยว ลักษณะทั่วไปก้ามมีสีแดงปนม่วง กระดองเกิดจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ปูเปี้ยวเพศผู้มีปล้องท้อง ปล้องรองสุดท้ายยาวกว่าปล้องสุดท้ายเล็กน้อย แต่จะกว้างกว่าเพศเมียประมาณ 2 เท่า ปูเปี้ยวเพศเมียสังเกตได้จะมีไข่บริเวณหน้าท้องหรือเรียกว่าจับปิ้งค่ะ
2นะคะ ชุมชนบ้านหน้าทับ ตำบลท่าศาลา อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช อาชีพส่วนหนึ่งของคนในชุมชนบ้านหน้าทับ คืออาชีพประมงและค้าขายปูเปี้ยว งานอดิเรกของชาวประมงคือการจับปูเปี้ยวในเวลากลางคืนค่ะ
3. ป่าชายเลน 4. การแปรรูปของปูเปี้ยว และ 5. การอนุรักษ์ค่ะ
วิธีการดำเนินการนะคะ วัสดุอุปกรณ์ได้แก่ 1. สมุดบันทึก 2. กล้องถ่ายรูปค่ะ
ขั้นตอนการสำรวจนะคะ 1. ลงพื้นที่สำรวจบริเวณป่าชายเลนหมู่ที่ 15 ในชุมชนบ้านหน้าทับ ตำบลท่าศาลา อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช 2. ศึกษาลักษณะถิ่นที่อยู่อาศัย วงจรชีวิต อาหารและศัตรู 3. สำรวจจำนวนปูเปี้ยว 4. สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการนำปูเปี้ยวไปแปรรูป และ 5. บันทึกผลการสำรวจค่ะ
ผลการศึกษา ผลการสำรวจปูเปี้ยวในบริเวณพื้นที่ชุมชนบ้านหน้าทับ ตำบลท่าศาลา อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราชได้ผลดังนี้ ชนิดที่พบเปี้ยวดำ ขนาดที่ใหญ่ที่สุด 4.3 เซนติเมตร ลักษณะทั่วไปมีสีแดงปนม่วง กระดองเกือบจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เพศผู้จะมีปล้องท้องกว้างกว่า 2 เท่าในเพศเมีย บริเวณที่พบบริเวณปากแม่น้ำชายเลนที่เป็นดินโคลน หมู่ 15 ตำบลท่าศาลา อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช อาหารของปูเปี้ยวก็คืออินทรีสารและซากสัตว์ ศัตรูหรือสิ่งเร้าก็คือลิงแสมค่ะ
ผลการศึกษาวงจรชีวิตของปูเปี้ยวนะคะ เมื่อถึงช่วงฤดูผสมพันธุ์ พ่อปูและแม่ปูมีการผสมพันธุ์ หลังจากที่ผสมพันธุ์กันแล้วประมาณ 20-30 วัน ไข่จะถูกส่งมาเก็บไว้ที่หน้าท้อง ไข่ที่ผสมพันธุ์แล้วจะเริ่มมีขนาดโตขึ้นจนล้นจับปิ้ง เราเรียกระยะนี้ว่าปูไข่นอกกระดอง โดยไข่จะอยู่นอกกระดองประมาณ 14 วัน เมื่อถึงฤดูวางไข่ปูเปี้ยวจะเดินลงไปวางไข่ในน้ำบริเวณปากแม่น้ำ ไข่เมื่อฟักเป็นตัวแล้วจะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องผ่าน 2 ระยะ คือระยะที่ 1 ระยะโซเอีย เป็นระยะที่ลูกปูจะดำรงชีวิตคล้ายแพลงก์ตอน จะอยู่ในระยะนี้ประมาณ 10-15 วัน ระยะที่ 2 ระยะเมกาโลปา จะอยู่ในระยะนี้ประมาณ 10-15 วัน จะพัฒนาเป็นลูกปู ลูกปูจะเริ่มว่ายน้ำคล่องคลื่นและอาศัยกินตามพื้นดิน ก็จะพัฒนาเป็นปูโตเต็มวัยที่มีลักษณะเช่นเดียวกับพ่อและแม่ของมันค่ะ
ผลการสำรวจจำนวนปูเปี้ยวในพื้นที่ชุมชนบ้านหน้าทับ ตำบลท่าศาลา อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช พบว่าจำนวนปูเปี้ยวในบริเวณพื้นที่ชุมชนบ้านหน้าทับนะคะ เฉลี่ยแล้วพบ 63 ตัวต่อ 1 คืน ต่อพื้นที่ 1,600 ตารางเมตรค่ะ
การแปรรูปของปูเปี้ยวนะคะ 1. นำปูมาล้างทำความสะอาด 2. ดองน้ำเกลือประมาณ 2-3 ชั่วโมง 3. นำมาคัดแยกขนาดของปูได้ขนาดตามที่ต้องการค่ะ 4. นำมาล้างทำความสะอาดอีกครั้ง 5. แยกใส่ในปี๊บ ปี๊บละ 6 กิโลกรัม 6. ใส่เกลือลงไป 3 กิโลกรัม 7. ตามด้วยน้ำเปล่าสะอาดอีกครั้ง ดองต่อไปประมาณ 2 คืนค่ะ หากมากกว่า 2 คืนนะคะ ปูจะเค็มจนเกินไป และห้ามนำปูเปี้ยวตายมาทำเป็นปูดองเค็มค่ะ เพราะจะทำให้มีกลิ่นเหม็น
สรุปและอภิปรายผลนะคะ ลักษณะปูเปี้ยวมีสีแดงปนม่วง กระดองเกือบจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ขนาดใหญ่ที่พบตัวประมาณ 4.3 เซนติเมตร ที่บริเวณที่พบคือปากแม่น้ำชายเลนที่เป็นดินโคลนหมู่ 15 ตำบลท่าศาลา อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช อาหารของปูเปี้ยวคืออินทรีสารและซากสัตว์ ศัตรูหรือสิ่งเร้าของปูเปี้ยวคือลิงแสมค่ะ
สรุปและอภิปรายผลวงจรชีวิตของปูเปี้ยวนะคะ เมื่อถึงช่วงฤดูกาลผสมพันธุ์ปูเปี้ยวจะมีการผสมพันธุ์ หลังจากพ่อปูและแม่ปูได้ผสมพันธุ์กันแล้ว ไข่จะถูกส่งมาเก็บไว้ที่หน้าท้อง ไข่จะอยู่นอกกระดองประมาณ 14 วัน หลังจากนั้นแม่ปูก็จะวางไข่และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องผ่าน 2 ระยะคือ ระยะที่ 1 ระยะโซเอีย จะอยู่ในระยะนี้ประมาณ 10-15 วัน ระยะที่ 2 ระยะเมกาโลปา จะอยู่ในระยะนี้ประมาณ 10-15 วัน ก็จะพัฒนาเป็นลูกปู จะเริ่มว่ายน้ำคล่องขึ้นและหากินตามพื้นดิน และก็จะพัฒนาเป็นปูโตเต็มวัยที่มีลักษณะเช่นเดียวกับพ่อแม่ของมันค่ะ
ผลการสำรวจจำนวนปูเปี้ยวในบริเวณพื้นที่ชุมชนบ้านหน้าทับนะคะ พบปูเปี้ยวเฉลี่ย 63 ตัวต่อ 1 คืน ต่อพื้นที่ 1,600 ตารางเมตร การแปรรูปปูเปี้ยวของคนในชุมชนบ้านหน้าทับ ส่วนใหญ่จะนำปูเปี้ยวมาแปรรูปเป็นปูเค็มค่ะ
สรุปและอภิปรายผลการสำรวจปูเปี้ยวในบริเวณพื้นที่ชุมชนบ้านหน้าทับ ตำบลท่าศาลา อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช ทำให้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับปูเปี้ยว ซึ่งแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลน ดังนั้นไม่ควรหาปูเปี้ยวในช่วงฤดูที่วางไข่ และขยายพันธุ์ปูเปี้ยวแล้วปล่อยคืนสู่ป่าชายเลน เพื่อเป็นการอนุรักษ์ปูเปี้ยวและเป็นอาชีพของคนในชุมชนบ้านหน้าทับสืบต่อไปค่ะ
ข้อเสนอแนะนะคะ จากการสำรวจปูเปี้ยวในตอนกลางคืน พบว่าอาจก่อให้เกิดอันตรายจากสัตว์พิษร้ายต่างๆ ควรระวังตัวและรอบคอบ ควรแต่งกายให้มิดชิดทุกครั้ง ขณะที่สำรวจสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการนำปูเปี้ยวไปแปรรูป ควรมีกิริยาที่สุภาพเรียบร้อย งดหาปูในช่วงฤดูที่วางไข่ ช่วงแรกจะอยู่ระหว่างเดือนเมษายนถึงกรกฎาคม ช่วงที่ 2 จะอยู่ระหว่างเดือนกันยายนถึงพฤศจิกายน และควรรักษาการอนุรักษ์ปูเปี้ยวให้คงอยู่ต่อไป และเพาะพันธุ์ปูเปี้ยวเพื่อนำมาปล่อยคืนสู่ป่าชายเลนค่ะ สำหรับวันนี้คณะผู้จัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์ รายวิชา IS 3 การสำรวจปูเปี้ยวชุมชนบ้านหน้าทับ ตำบลท่าศาลา อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ